เพราะว่าที่เขาสอบผ่านมาหลาย ๆ คนนะคะเขาก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าอยากรอบเดียวจบอะไป IELTS เลย แล้วก็เขาก็จะแนะนำศูนย์ภาษามาให้ ซึ่งตอนแรกหนู ความตั้งใจแรกที่หนูยัง จะสอบนะคะยังไม่ได้สอบ IELTS ความคิดหนูเองว่าเออไปเอา TOEIC ไปเอา TOEFL อะไรพวกนี้ดีกว่าไหมค่าสอบมันถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พี่เขาแนะนำมาบอกว่า ถ้าเกิดว่าเราสอบน้อยแบบนั้นอะเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เราจะสอบผ่าน เพราะว่าพี่เขาเคยมีประสบการณ์สอบมาแล้วรอบนึงนะคะแล้วมันแบบไม่ผ่านไปอันนู้นก็ไม่ผ่านอันนู้นก็ไม่ผ่านเขาบอกว่ามันท้อมากก็เลยมา IELTS ค่ะ พอฟังรีวิวว่าเออมันก็น่าจะใช่ ถ้าเกิดว่าเราสอบสักครั้งสองครั้งเราไม่ได้เราก็รู้สึกเซ็งรู้สึกไม่มีกำลังใจแล้ว เราก็เลยเลือกที่จะมาสอบ IELTS เจ็บรอบเดียวแล้วจบดีกว่าค่ะ ส่วนที่เลือกศูนย์ภาษานี้เพราะว่าทุกคนที่ไปสอบผ่านนะคะแนะนำศูนย์ภาษานี้หมดเลยหนูก็เลยอ่ะโอเคไปอันนี้เลยแล้วกันรอบเดียวจบจะได้แบบว่า มีเวลาเตรียมตัวหลังจากที่สอบเสร็จแล้วเราจะสามารถแบบได้ไปไหนก็ได้ฟรีอะไรแบบนี้ค่ะอยากเที่ยวอยากเที่ยวก็เลยรอบเดียวจบแล้วก็เลือกมาที่ศูนย์ภาษาลีค่ะ ข้อสอบนะคะตอนพักมันจะมีสาม part ที่เป็นเขียนค่ะ ตอนแรกเราจะเป็นการสอบฟังก่อนแล้วก็อ่านแล้วก็เขียนจะอยู่ลำดับสุดท้ายค่ะ ข้อสอบฟังนี่ค่อนข้างที่จะเร็วมากค่ะ อย่างที่ อาจารย์แนะนำเลยค่ะว่าให้เก็บ part 1 part 2ให้ดี3 4คือแบบปล่อยไปเลยเพราะว่าฟังไม่ออกเลยค่ะ มันจะแบบเร็วมาก ส่วน part ที่สองจะเป็น part อ่านค่ะ มันจะมีpassage ทั้งหมด3เรื่องค่ะ ก็เหมือนกับที่ศูนย์ภาษาสอนไปเลย เทคนิคของหนูก็คือที่หนูใช้นะคะ หนูจะตั้งใจทำ part แรกให้มันแบบ ให้มันชัวร์ก่อนว่ามันถึงระดับที่เราผ่านได้แน่ ส่วน part 2 part 3เนี่ยเราจะเริ่มล้าแล้วค่ะ หนูก็จะแบบเราไม่ได้ซีเรียสกับมันมาก เพราะว่า part 1เราใช้เวลาไปค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลย พอจบ3 part ปุ๊บนะคะ มันก็จะเป็น part ของการเขียน writing ค่ะ ซึ่งหนูรู้สึกว่าเวลา1ชั่วโมงเนี่ยมันน้อยมากสำหรับการทำข้อสอบ2 part หนูเลือกที่จะทำ part ที่2ก่อน250คำอะค่ะ มันใช้เวลาที่แบบว่าเยอะมากนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าอยากแนะนำให้น้องๆที่หรือเพื่อนๆที่จะไปสอบ part ที่2ค่ะ อยากให้ทำ part 2ก่อนไอ้ part เขียนค่ะ อยากให้ทำ part 2ก่อน เพราะว่าคำมันค่อนข้างเยอะหนูคิดว่าสัดส่วนคะแนนมันน่าจะมากกว่า แล้วก็พอเหลือเวลาประมาณสัก25ถึง30นาทีอ่ะค่อย move มาทำ part 1ตัวหนูเองอะเสียเวลาอยู่ part 2ค่อนข้างที่จะเยอะมากค่ะ เหลือประมาณ20หรือ15นาทีสุดท้ายเนี่ยให้กลับไปทำข้อ1ซึ่งแบบว่ามันจะเขียนไม่ทันแล้ว หนูก็แบบนึกอะไรได้ตามที่ครูกุ้งสอนหนูก็เขียนเขียนเขียนไปค่ะแล้วก็ตอนแรกอะหนูไม่ค่อยมั่นใจเลยเพราะว่าจำนวนคำที่เขียนหนูอะได้ไม่ถึงจำนวนที่ครูกุ้งบอกว่าคุณจะเขียนเท่านี้แต่พอคะแนนมันออกมามันแบบค่อนข้างที่จะโอเคค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยคำที่ครูกุ้งสอนไปหรือว่า part เขาเรียกว่าอะไรโครงสร้างที่ครูกุ้งสอนนะคะมันค่อนข้างที่จะได้คะแนนเยอะเลยค่ะตรงนี้คิดว่าช่วยได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ส่วน part speaking นะคะของหนูจะต้องไปดูตอนหน้าห้อง ตอนแรกหนูจะได้สอบพูดประมาณ5:20ค่ะแล้วก็เหมือนจะมีการล่นระยะเวลาลงมาเหลือ4 โมงกว่า พอเข้าไปเจอ examiner ใช่ไหมคะเขาก็เหมือนกับที่อาจารย์ติวให้เลยค่ะมันจะแบ่งเป็น3 part part แรกก็พูดคุยปกติค่ะ part ที่2ก็จะเป็นการถามแบบหัวข้อตามที่เขาเลือกให้ อันนี้หนู examiner เขาไม่ได้ให้หนูเลือกเองเขาจะเลือกให้เราเลยแต่ว่าเขาจะมีกระดาษกับก็มีปากกาให้เราแบบโน้ตว่าเราจะพูดอะไรบ้างใช้เวลา1 นาที แล้วก็ part ที่3ก็เหมือนกันค่ะเขาจะแบบเวลาเราพูดอะไรออกไปใช่ไหมคะเขาก็เหมือนจะจับใน part ที่2อ่ะมาถามต่อใน part ที่3ข้อสอบประมาณนี้ค่ะ ก็คือตื่นเต้นมากค่ะค่อนข้างที่จะกังวลกับ part เขียนเพราะว่าเขาให้กระดาษเปล่าเราหนูเป็นคนที่แบบกลัวส่งข้อสอบกระดาษเปล่ามากเพราะฉะนั้นหนูก็จะดู part เนี้ยไปเยอะหน่อยนะคะก็อยากจะแนะนำให้คนที่ค่อนข้างกังวล part เขียนแบบหนูค่ะจำโครงสร้างไปเลยแบบที่ครูกุ้งสอนนะคะซึ่งมันช่วยได้เยอะมากพอเราเห็นโจทย์ปุ๊บเราก็จะสามารถแบบบอกตัวเองได้เลยว่าเฮ้ยเราเจอโจทย์แบบนี้เราต้องใช้โครงสร้างอันนี้นะแล้วก็ในโครงสร้างที่เราจำไปค่ะอยากให้สรุปเป็นของตัวเองให้เราเข้าใจได้มากที่สุดเอาเทคนิคของครูกุ้งอะค่ะมาเรียงต่อกันอย่างของหนูก็จะเอาคำหรือว่าเอาแบบว่าประโยคที่มันได้คะแนนเยอะจากที่ครูกุ้งบอก มาใส่ไว้ในโครงสร้างแล้วก็ท่องจำไปเลยพอไปถึงปุ๊บเราก็เขียนได้เลยมันจะแบบแน่นอนค่ะตื่นเต้นมากแล้วก็พอก่อนสอบวันหนึ่งนะคะโอ้โหกินไม่ได้เลยค่ะแบบ ตื่นเต้นมากแต่พอไปสอบจริงๆนะคะพอ ทำสอบเสร็จปุ๊บมันก็แบบเหมือนโล่งนะคะแล้วก็จะมาตื่นเต้นอีกทีนึงคือวันที่คะแนนออกค่ะอันนี้ก็จะตื่นเต้นเป็นพิเศษนิดนึง ก่อนที่จะสอบแล้วกันนะก็ทำการบ้านค่ะทำไปเถอะการบ้านที่ครูกุ้งให้คือมันดีมากค่ะทำแล้วก็ส่งไปอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าเฮ้ยถ้าเราเขียนตรงนี้ผิดควรจะแก้ยังไงอะไรประมาณ แล้วก็ส่วน part อื่นๆมันก็ต้องฝึก ทำการบ้านตามที่อาจารย์เขาให้ค่ะมันช่วยได้เยอะมาก ตอนแรกพื้นฐานภาษาอังกฤษหนูค่อนข้างที่จะอ่อนมากเลยค่ะพอฝึกทำแบบทดสอบฝึกทำการบ้านตามจับเวลาจริงอะไรแบบนี้ค่ะมันค่อนข้างที่จะช่วยได้เยอะมากค่ะ ส่วน ช่วงที่เวลาสอบนะคะไปเจอ ถ้าเกิดว่าเดินทางไปสอบต่างจังหวัดเนี่ยแนะนำให้ไปก่อนวันหนึ่งแล้วก็ไปดูสถานที่ไว้ก่อน เอาไป พอถึงวันที่สอบจริงๆให้ไปก่อนสอบสัก1 ชั่วโมงเพราะว่าเขาจะต้องมีการลงทะเบียนมีการถ่ายรูปนู่นนี่นั่นก่อนค่ะถ้าเกิดว่าไม่เผื่อเวลาตรงนี้มันจะทำให้เราช้ามากยิ่งขึ้น แล้วก็ก่อนเข้าห้องสอบนะคะมันจะเป็นการเข้าห้องสอบรวดเดียวยาวเลยคือสอบฟังสอบอ่านแล้วก็เขียนประมาณ2 ถึง 3 ชั่วโมงค่ะอยากให้เข้าห้องน้ำเตรียมตัวอะไรไปให้เรียบร้อยเพราะว่าถ้าเกิดเราลุกออกมาปุ๊บอะมันจะทำให้เราเสียสมาธิแล้วค่ะแล้วก็ น้ำดื่มก็ควรจะเตรียมเข้าไปน้ำดื่มคือเป็นน้ำดื่มที่สามารถแกะฉลากได้นะคะเพราะว่ามีเพื่อนที่ไปสอบในห้องเดียวกันนะคะมันจะเป็นขวดน้ำแบบ ต้องแกะฉลากได้ไม่งั้นเขาจะไม่ให้เอาเข้าค่ะแล้วก็เสื้อกันหนาวก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อย อีกอันนึงก็คือบัตรประชาชนห้ามลืมค่ะห้ามลืมเด็ดขาดไม่งั้นมันจะวุ่นวายมากค่ะ โอเคค่ะ
เย้!